สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าจ้า พี่น้องจ้าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี้ด้วยจ้ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์เอื้อยหล้าจ้ะขอบคุณค่ะ วันนี้บ่เบาหลายยายห่างพี่น้องสิพามากินหนวดปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกใหญ่พี่น้อง ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง ขออนุญาตให้พี่น้องเบิ่งเด้อน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้อง เฮ็ดเองเด้อพี่น้องโอ้ยแซ่บแซ่บ พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องบ่เห็นเนาะ มาผักเครื่องเคียงก็จะมีหมกถั่วหมกแตงพี่น้องผักเอา แล้วก็ผักไอ้ หอมป้อมเนาะพี่น้องเนาะพริกหวาน ผักสลัดอ่า อันนี้ผักเอ่อผักมิกพี่น้อง มาบ่เว้าหลายใจห่างกินเลยจ้ะ กินเลยพี่น้องมาเด้อมากินน้ำน้องหลาเด้อจ้ะเด้อน้ำจิ้มรสเด็ดบ่ใส่น้ำหลายเด้อน้องหลาตำบ่มักใส่น้ำหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ อือหือ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กรอบ กรอบเป็นตะนายเด้อพี่น้อง อืม มาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ อือหือ แดงจึ้งครึ่งเด้อพี่น้อง อืม ล้างดีเลยเด้พี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินกัน อืม แซ่บ สุดยอดเลยเด้อพี่น้องน้ำจิ้ม หนวดหมึกพี่น้องมื้อนี้ อืม จานนี้ ลาเอิ้นบางหอมป่นพี่น้อง นกก็จิบจับจิบจับหน้าบ้านนะไหน อืม แซ่บ นอกน้ำแข็งแล้วจะกรอบ มากพี่น้องกรอบอีหลีเด้อ ลวกกับมันนอกน้ำแข็ง อืม ผักมันแซ่บ เฮ้ยก็ฮ้อนเนี่ยก็หนาวพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอดแซ่บ พี่น้อง หนวดหมึก อืม ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดอื้อหือสุดยอดเลยพี่น้อง น้ำจิ้มแดงนี่คือเผ็ด เผ็ดกระแสบเลยพี่น้องน้ำจิ้ม น้องลาตำเองจ้ะ อือหือ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม ครับ พอสำนีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์เอื้อยหล้าจ้ะขอบคุณค่ะ